ไม่เติม
มีกระชุ่มแล้วเนี่ย
ไม่ที่อยู่ในจานอะนะไม่ค่อยเลย
อืม
ตักราดเพิ่ม
เออว่ะไม่จะปิดแก๊สเนี่ยอ๋อน้ำไอ้นี่มีนี่ไง
อือฮึ
ช่วงการไม่หาแกงไม่ถึง
ปิดเลยป่ะอันเนี้ยปิดเลยนะ
ครับโอ้โห
ชีวิตไม่สิ้นหวัง
นั่งกินข้าวท่ามกลางเสียงไอ้พวกนี้
เอ้ยทำไมมันยังไม่หก
เดี๋ยวนะนะกินข้าวแล้วก็เสียงไอ้พวกนี้อ่าแล้วมันจะกาด
เอารถไปจอดไว้คุณวิธีวิธีสูงกันมาก
เหลือ เก็บมา
ไปราดเพิ่ม
เก็บขึ้นมา
เอาอะไร
ได้เพิ่ม
สูงมันบ่มีขายนะอยู่ใส่ปากซองนี่นะบ่ปากซองนี่อยู่ชื่อกอง
พี่ระวังนะดังเลยเลย
คือกองมันมีอยู่แล้วคือกอง นี่อยู่บ่
ไม่มีน้ำค่ะ
แบบนี้คือผมนี่เหมือนกัน
เฮ้ยกินหมดไปแล้วนะ
เขายังอัน
หมด
เยอะมากเลยนะ
เขาอันเหรอ
อาหารเช้าต้องกินเยอะๆเพราะข้างวันเราไม่รู้จะมีอะไรบ้าง ตกถึงท้อง
ดีมโรงเรียน
เฮ้ยจานนั้นน่ะน้อยตักเพิ่มหน่อยดิ
อันไหนพี่
จานสองจานข้างหลังแหละสองจานหลังอะ
บอกพี่อ่ะเมื่อคืนไม่บอกมีน้ำด้วยเดี๋ยวเราก็นั่งเนาะ
เจ็ดไปดีฮะ
อะไร อะไร
เอาแจกแจกแจก
เอาอาวุธอยู่ไหน อาวุธอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลังเฮ้ยจานช้อนช้อนมันมีอีกดิอยู่ไหน
เอาละแจกอาวุธครับ
หมด
เออช้อนไม่ได้
หมดหรือเปล่าเนี่ยหมดหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะยิว
เอาไม่ใช่พี่
พี่รัต
เอายังเหลือยังเหลือเนี่ย
ช้อนในหม้อ
ยังเหลือด้วยเนี่ย
เหลือพี่เหลือ
เยอะเลยเติมได้
บัว
มา
อือฮึอันนี้ก็ช้อนนะ
อืม
เอาเร็วชนถ้วย ส้นจอกส้นถ้วย
อาหารเช้าครับเบรกฟาสต์
กินอาหารอิตาลีนะวันนี้
กินมักกะโรนีผัดปลาเค็มนะปลาเค็มมาทอด
อืมอร่อยนะปลาเค็มก็นะไปดูปลาเค็มใครจะใส่อะไรเพิ่มกินอ่ะเบียร์กินข้าวแล้วเว้ย
อืม ไอ้น้ำมันกองอยู่ข้างล่างอะพี่บุพี่อุ๋ย
พริกเอาด้วยหาพริกเลยสิ เอาพริกปะ
พี่ป่นนะ
อืม
ได้พี่ขึ้นหนูก็ได้อ่ะเบียร์อ่ะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยพี่มันเยอะโพด
อืมงั้นก็แบ่งมาก็ได้นะ
เดี๋ยวกิน
กินเยอะๆจะมีแรงเดิน
อืมมื้อเช้าตูนมันก่อนเพราะกลางวันมันจะอะไรตกถึงท้องมั้ง
เอาแต่เอาแต่เส้นให้นะน้าไม่ให้นิสัย
อ่า ไม่มีปัญหา
ปกติเป็นคน มื้อเช้าจะไม่ค่อยกินจะกินอีกทีตอนสิบเอ็ดโมง กินสี่มื้อต่อวัน
คนเราเดินป่าต้องกินอ่ะ
ตอนนั้นกินไปเวียดนามนี่คือโด โอ้โหอย่างนี้มันเป็น
เทียมเจียวพริกป่น
อื้อหือ
ใครจะใส่ไหมกระเทียมเจียว
มา
อร่อยเลย
นี่ป่นอร่อยอ่ะ
พี่หนึ่งกินข้าว นี่ไงเรามีน้ำล้างตอนฟันแล้วอะพี่อุ๋ยอย่างนี้
โอเคขอบคุณครับ
เอาว่าพริก
หมอ
ใครเอาพริกไหม
นั่นเหมือนพริกเหมือนพริกพิซซ่าเลยอะสีอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ
อันเนี้ย
อยากได้ออริกาโน่
เอาเอาอีกอ่ะเอาเอาพริกป่นอีก
ชิมยัง เดี๋ยวเจอพริกเผ็ดขึ้นมาซวยเลยนั่นน่ะ
นี่ลงไปเจ้าแล้วเดือน
ไม่ไหวพี่
นะเดี๋ยวลงไปเจ้าเลยเจ้าอะไรพ่อตอนขึ้นเขาหรอตอนลงอ่ะเหาะลงเลย
เอากระเทียมเจียวใครจะใส่กระเทียมเจียว
ยาวหน่อยละอืม อันนี้เส้นเดียวใช่ไหม
อีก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 โอเคครับ
มันอย่างเดียวอย่างเดียวฮะ
พี่โต้งขอเติมมะเขือเทศอีกได้ไหม
ได้
ได้ครับได้ได้
มองมาพอดีไปที่มันได้เรื่องนะ
ไม่เปรี้ยวเหรอ
อืมหนูไม่เปรี้ยว
น้ำมันกองข้างล่าง
ขอบคุณค่ะ
อืมอืมอืม
พี่หนึ่งกินก่อน
หวยล้นถ้วย
ยีนางบัวข่อยบัวมาบ่ข่อยก็อีเอ็นแต่อยู่มัน
พี่ เดี๋ยวหาบ้านก่อน เผาบ้าน พริกเผ็ดไหมอะ
ก็ไม่ไม่เผ็ดเท่าไหร่
ไม่เผ็ดกินเผ็ดเลยว่ะตอนเช้าใครไม่อิ่มเติมได้นะคะ
หมอน่ะคือเอาไปนั่นเป็นเกลือหมอสิว่าแบ่งไปซอยเพื่อน
พี่อุ๋ยจะสร้างภาพต้องไปนั่งกินเป็นลังน้ำแข็งอะ
ว่าสิใส่น้ำมันให้มันมันว่า
ได้ feel ได้ feel ได้
เละๆนะ
บ่อยากไป
feel
โอ้ทางข้าวไปพี่อุ๋ยเราเฮ้ย
เติมน้ำมันให้
นั่งนั่งกอดแตงกวาไว้
แพงบ่น้ำมันเพื่อนแพง ทีนี้เติมน้ำมันนะครับ.